สวัสดีครับ พามาใส่หนูเก่าครับพี่น้อง ไม้มือนี้กับไม้ขางทางรถไฟแหละครับผม มือนี้ได้มาทั้ง กับเหล็กทั้งบวงครับ เหยื่อกับเป็นเหยื่อขีดไต่ครับข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดฉีดดาวนี่ครับ ใส่ไปแล้วครับหลังหนึ่ง พ่อไขว้หนึ่งนะครับ ไขว้เก่าๆเนี่ยก็เลย ใส่หลังเดียวครับพี่น้อง นี่ครับอาวุธ ก็มีบวงยี่สิบหลังครับกับ กับเหล็กประมาณยี่สิบขั้วเนี่ยครับยี่สิบห้ายี่สิบหกหลังเนี่ยครับ ก็ใส่นี่แหละครับหาน้ำไม้ทางทางรถไฟเนี่ยแหละครับ มาครับมาใส่น้ำกัน ครับเป็นข้องหนูป่ะครับพี่น้อง นี่ รอรอตอนนี้ครับ ไปนี่ครับ แปลวปอมันออกนะพี่น้อง เห็นปะ ก็คืนนะพี่ ไม่ค่อยเห็นครับแดดมันซองเป็นไหน กล้อง แปะในเบิดเลยครับน้ำมันตอนลงไปเลยมีน้ำมึงเล็บแมวครับ แล้วขออนุญาตใส่ครับ ใส่เป็น เป็นเงี้ยของโคตรนะครับอันนี้ นี่นะครับใส่ปากหูนี่ครับออกมากมันยองหนหลดไม่ค่อยมีคว้างครับบวงปักไว้ได้ครับ เล่นกับเด็กเนี่ยครับ หาข้าวโพดแห้งมาเลยครับ ได้ข้าวโพดนี่แหละครับก็ บุพันแก่มันได้พร้อม ย่านตะหมดแล้วยองก่อน กับก็แข็งแข็ง ดาวนี่แดงครับ ขึ้นมากกับแม่นโดน ถวายให้ปากหู้เลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ยับมาเลาะข้างล่างนี่เห็นไหมครับนี่คล้อง คล้องหนู แลนเต็มนะครับนี่ อืม เป็นทางเอาหลอดหลอดไปครับนี่ เลาะคล้องไป แล้วที่ใส่บวงมานี่น้ำนะครับพี่น้อง ก็ต้องเสียบแน่นนะครับ ลากไปบ่ไกลดอก หญ้าหลายปัน หลังนี้สิเป็นขี้ไต่นะครับผม ใส่ปากแป๋วเลยครับ ปลาหญ้าค่าครับ หลังนี้ก็ขี้ไต่อีกนะครับ เนี่ยขีดดาวนิ่งครับ อืม มือเศร้านี่บวงบวงหลุดนะครับ หลังนี้ เลยเอากับเหล็กมายองมันครับ เอาเป็นว่าถ้ารุ่นน้ำกันนะครับ ว่ามือแรงโฉกมาบอลสั่งกะมืออื่นเศร้าเทียเดียวนะครับผม ขออนุญาตใส่กันครับ อีตาเว้นก็ เริ่มค้ำมาแล้วครับผม นี่ครับอีกหลังหนึ่งเด็ดๆครับ ข้างงามๆนะครับผม เป็นฟองอดรอดไป นี่นะครับเนื้อข้าวโพดครับ ดาวนี่ ขี้ไต้เบิดครับ ครับย่างไปย่างมามาพอไขว้ครับ นี่แหละครับจัดข้าวโพดหวานๆให้ปากห้วยครับ หอมๆดาวนี่ครับพี่น้อง มนมนใส่มานี่โพดบักหลายนะครับพี่น้อง มาพ่อบ่วงเขาเจ้าไอ้นี่ถือกหนูบ่มาเอาจนมัน ท้องเขียวเบิด โอ้แต่เสียดาย ใส่แล้วเป็นหยังจะมามายามเอาหนูเนาะ โอ้เสียของเสียของครับ ไปครับทะลุนเหมือนกันมืออื่นเศร้าครับ มาแรงคือโบมานแล้วครับสัน โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ พบพ้อกันที่เก่าครับผมกับเขยเมืองดอกบัว โอ้กบกระโดด เศร้านี่ก็มายาม กลับกันครับ หลังจากที่เมื่อคืนเฮาบ่ได้มานะครับ เป็นจังใด มาหลุดมาชมน้ำกันครับผม หลังแรกนี่ใส่ขวยเก่าไว้สิเป็นไหนเนาะพี่น้อง ขวยบักง่ายเลยเหรอครับ ช่วงแรกใส่ห่างอยู่ครับ ไว้เก่ามันหมักไงครับ ใส่กับดักไว้ บ่โดนครับแสงว่า หนูใหญ่นี้นะครับไว้เป็นไงเลย ตอนครับหลังที่สองครับโอ้ยหนาว ลงยากความครับ แต่มีหนาม หลังที่สองห้อง หลังที่สองห้องโอ้ย หลังที่สองก็ย่างงามครับบ่โดน เฮ้ยล่าสุดตอนนี้หูตะว่าเปียกไปแล้วครับหมอก ยังจัดเลยครับผมแนมไปบ่เห็นยังเลยครับหมอก เฮ้ยขาวหนาวครับ สิบหกองศาครับเมื่อนี้ ใช่ละทางลง ไปครับยามกันต่อ ครับยามมาได้สี่ห้าหลังแล้วครับพี่น้อง ยังบ่มีหวีแววอยู่ครับ หนาวบ่หนูเลยบอก หลังนี้เป็นบ่วงเออ บ่วงกับบ่วงอย่างมาโดนครับ หลังนี้ครับเอ้าครับโดนพี่น้อง โดนนะครับหมักไงนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง คุณน่ะ โดนนะครับแต้มแรกครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับมันจะขาดก่อน หลังนี้จะเป็นหลังที่ผมรีวิวให้เบิ้งนะครับตอนผมรีวิวตอนผมใส่เองละ อุ๊บอุ๊บ นี่ครับพี่น้อง ไงเลยครับ ได้แล้วครับแต้มแรกบวงหลังที่สองครับ ทำคะแนนแล้วครับ เอาขออนุญาตจัดการนะครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ที่ผมรีวิวให้เบิ้งนะครับเมื่อวานผมเสียบนี่ มันเป็นทางบอสัดเจนไม่เลยนะครับเมื่อวานนี่ผมเลยใส่ว่ามันหนูหน่อย ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม ครับพี่น้องแต้มแรกเขาก็มาแล้วครับ ตัวทางย่าง หกแนนนะครับพี่น้องเอ้ย เปียกว่าละผม หมอกหนาจัด ช่วงนี้ใส่ห้างเนี่ยหรอครับพูดนะครับหมองเสา ไฟต้นพูนครับอีกหลังหนึ่ง ครับยังไปเบิ้งน้ำกันครับใกล้ๆ ไปครับไปกันต่อเนื่องอันนี้เอียงวะ อันนี้กับดัก เออกับดักคือสีบ่ทำงานนะครับเมื่อนี้ หลังนี้ หลังนี้บวง บวงบ่มีหยังครับ บวงบ่โดน อันนี้อหยังเนาะจำบ่ได้ อันนี้ก็ กับดักครับ โอ้ยทางงามๆหนูมันเอากับดักบ่ ครับ ต่อไปเรื่อยครับ บ่โดนครับกับดักนี่ มาครับบานนี้ยามได้พักมีไหมครับวันมียังโดน มามองเด็ดนี่แหละครับมองจุดเด็ดเข้าครับ มีแตะบวงครับกับดักเลยครับ มาครับมายามไปน้ำกันเดี๋ยวขออนุญาตว่างบวงอีกกันครับ เดี๋ยวจะกลับมาเอาอึ๊บ มาครับมาลุยกันเลย ตักอยู่เส้นเนี้ยดิจำบ่ได้ กับดักบ่ในทำงานครับ อันนี้บวง บวงบ่มีแนวพัน โอ้บ่แม่นโตมันถือกบวงเขาเจ้านั่นบ่ ที่ว่าใส่แล้วบ่มาเอานะพี่น้อง อันนี้ก็ขี้ไต้ ขี้ไต้กับว่าโดนครับ ย่านอยู่เด้อน ย่านว่า หนูตัวนั้นล่ะนะ อืม อืม ขี้ไต้แล้วนี่ก็ว่าโดนมังคล้องมันนะครับ ย่างโจะ บ่วงลังนี่มีห้อยเหยียบครับพี่น้อง ห้อยพานครับเหยียบ ตัวบ่โดนครับ โอ้เย็น ห้อยหนูมุนบดได้นี่พี่น้อง ห้อยมันกัดนั่นน่ะ หลังนี่บ่มา เอ้ยกับดักบ่โดนจักหลังนะครับ ที่แม่นโตนั่นล่ะคือ โอ้ยมิดเลยครับพี่น้องเอ้ยเหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับ ขี้ไต้ก็บ่เอาครับ ใช่แล้วนะเบื้องหลังบวง ใส่เนาะ โอ้ยบวงดูดอีกแล้วครับ มันมีไขว่ตรงนี้ในหันครับไขว่บอกง่ายเลย กองจูนพูนเลย เดี๋ยวขออยากจิกกับดักกันครับที่พาไปเบิ้งหมองเขาจะเอาใส่แล้วมันถือบ่เอา ครับหมองคนมาใส่ ตอนเพิ่นตักใส่ไว้ใส่เด้ เป็นตาไม้ นี่ครับโตถือกหนูอยู่นี่ คนบ่มาเอา อืมตัวบักไงหนึ่ง จนมันเน่า เสียดายหนูครับ เฮ้ยมาใส่ในบ่มายามเอาหนู อันนี้ก็บ่ดีครับ บางทียกให้เบิ้งครับ มันตัวหน่อยนี่ หนูบักงามเลยครับ โอ้เสียดายเสียดาย จังไดจังมาเอาหนู สรุปผลงานมือนี่ก็แต้มเดียวนะครับ เดี๋ยวไปเอากลับไปเอาบ่วงกัน ครับพี่น้องสรุปผลงานกันครับมือนี่ก็นี่แหละครับ แต้มนี่แต้มเดียวครับ เป็นผลงานบ่วงครับผม กับดักนี่ บ่โดนจักอันเลยครับ แต่แต้มหนึงครับพอได้ขัวอยู่ครับมือนี่ บอกว่ากับหนูหน่อยตัวหนึงนะครับมือนี้ก็ได้ ใส่เงี้ยมาจากหน่อย เอาเป็นว่า มือนี้ก็จากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละครับผม มันหนาว <laughs> บอกยังบ่ออกครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เขยเมืองดอกบัวด้วยครับผม ว่า มือไม่สิภาพเป็นหมายใดนะครับ สำหรับมือนี้กราบสวัสดีครับ